เปิดโลกกว้างคลังภาษาไทย ฟังง่ายๆได้สาระ หลักภาษาวรรณคดี เรื่องเล่า ตำนาน นิทาน นิยาย เปิดฟังได้เลย ลับลมคมไทย
สวัสดีค่ะ prd7podcast วันนี้ลับลมคมไทยโดยดิฉันพันวิภาราษฎรนิยมเล่าเรื่องนะคะ เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของกำเนิดทศกัณฐ์ค่ะ ยักษ์ที่มีฤทธิ์มากในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ก่อนอื่นเลยต้องอธิบายก่อนนะคะว่าทศกัณฐ์เป็นอีกตัวละครที่สำคัญมากๆในเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ หลายคนรู้จักแล้วก็ให้ความสนใจนะคะ ซึ่งชื่อของทศกัณฐ์เนี่ยมาจากคำว่าทศหรือทศะซึ่งแปลว่า10แล้วก็กันที่สะกดด้วยกอะนอเนนแล้วก็ถอฐานนะคะกรันแปลว่าคอนะคะรวมกันก็คือทศกัณฐ์ที่แปลว่าผู้ที่มี10คอนั่นเองค่ะ ทีนี้ไปเล่าเรื่องกำเนิดทศกัณฐ์ว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์มากนะคะแล้วเป็นต้นกำเนิดของเนื้อเรื่องอย่างไรในเรื่องรามเกียรติ์ก็ต้องย้อนกลับไปนะคะเมื่อครั้งหนึ่งก่อนที่จะเป็นทศกัณฐ์เนี่ย ทศกัณฐ์เคยเป็นยักษ์อยู่บนสวรรค์ชื่อนนทกก็คือชาติที่แล้วเนี่ยนะคะก่อนที่จะเกิดมาเป็นทศกัณฐ์เป็นยักษ์ที่อยู่บนสวรรค์ชื่อว่านนทกนะคะนนทกก็คือยักษ์ตนหนึ่งที่อยู่ที่เชิงเขาไกรลาศมีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดาที่ต้องการเข้าเฝ้าพระอิศวรค่ะนนทกเป็นยักษ์ที่มีหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่มากไม่ได้ดูดีแบบเทวดาก็หัวล้านนะคะแล้วก็ผมหยิกด้วยนะคะเทวดาเนี่ยก็เหมือนกับว่าชอบแกล้งนะชอบแกล้งนะคะนนทกเนี่ยมีหน้าที่แค่ล้างเท้าให้เทวดาเท่านั้นเวลาที่เทวดาหรือนางฟ้านะคะมาหานนทกก็จะแกล้งเป็นประจำบางก็เด็ดดึงหัวบ้างลูบหัวบ้างนะคะเตะถีบบ้างนะคะจนผมของนนทกเนี่ยเริ่มล้านลงเรื่อยๆนนทกก็เก็บความคับแค้นใจมาโดยตลอดในขณะที่อยู่บริเวณเชิงเขาไกรลาศ วันหนึ่งความอดทนที่มีมานานมากๆก็หมดลงค่ะนนทกก็เลยตัดสินใจไปขอเข้าเฝ้าพระอิศวรไปกราบถึงความดีนะคะกราบทูลถึงความดีที่ตนเองเนี่ยเฝ้าเพียรทำมาโดยตลอดโดยไม่ได้เคยขออะไรจากพระอิศวรเลยแม้แต่สิ่งเดียว นะคะพระอิศวรก็เลยถามว่าอ้าวแล้วต้องการอะไรนะคะจะให้พรหนึ่งข้อนนทกก็เลยขอว่าขอให้ตนเองนั้นมีนิ้วเพชรนะคะนิ้วเพชรก็คือหากนิ้วของตนเองเนี่ยชี้ไปที่ใครผู้นั้นก็จะต้องถึงชีวาวางวายก็แปลว่าตายนั่นเอง ด้วยความสงสารค่ะพระอิศวรก็เลยมอบพรนั้นให้โดยไม่คิดว่าสิ่งที่ให้ไปนั้นเนี่ยนนทกจะไปใช้ในทางที่ผิด ต่อไปนะคะเมื่อเทวดามากลั่นแกล้งนนทกอีกนนทกก็มีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดาบนสวรรค์เป็นปกตินนทกเมื่อโมโหก็ใช้นิ้วเพชรเนี่ยชี้ไปที่เทวดาเป็นว่าเล่นเทวดาก็ตายเกลื่อนเลยค่ะเพราะว่าไม่สามารถมีใครที่จะทานพรของพระอิศวรได้ความล่วงรู้ถึงพระเนตรพระกรรณของพระอิศวรโอ้โหพระอิศวรก็โกรธมากค่ะที่นนทกเนี่ยนำพรของตัวเองไปใช้ในทางที่ผิดจึงสั่งให้พระนารายณ์ลงไปปราบนนทกให้สิ้น นะคะตอนนั้นพระนารายณ์ก็เป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์มีฤทธิ์มากเหมือนกันนะคะ พระนารายณ์เนี่ยก็เห็นว่าถ้าเกิดว่าไปแบบปกติก็อาจจะต้องมีการต่อกรกันก็เลยใช้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความคิดแล้วก็สมองในการที่จะแปลงกายตัวเองเป็นนางสุวรรณอัปสรก็แปลว่านางฟ้าที่สวยมากๆนะคะนางอัปสรแสนสวยนี้ที่เป็นร่างแปลงของพระนารายณ์ก็ไปเกี้ยวพาราสีนนทกพยายามหลอกล่อให้นนทกฟ้อนรำตามตนไปเรื่อยๆนนทกผู้ไม่รู้ว่าเป็นพระนารายณ์แปลงลงมาก็ ลำตามนางอัปสรทุกท่วงท่าเลยก็คือเหมือนกับเกี้ยวพาราสีกันอยู่บนสวรรค์นั่นเอง นะคะจนไปถึงท่าหนึ่งที่เป็นว่าท่านาคาม้วนหางจะเป็นท่าที่มีลักษณะมือเนี่ยนะคะจะจีบลงมุมทำชี้กับขาของตนเอง ก็คือเอานิ้วเนี่ยชี้เข้าขาของตัวเองนนทกตอนนั้นนะเคลิ้มนางอัปสรมากนะคะก็เลยลืมไปว่านิ้วเพชรของตัวเองเนี่ยยังทำงานอยู่ ก็เลยเผลอค่ะนะคะท่านั้นเนี่ยนาคาม้วนหางทำให้นิ้วเพชรเนี่ยปล่อยแสงเข้าไปที่ขาของนนทกทำให้นนทกเนี่ยล้มลงทันทีนะคะเมื่อนนทกล้มลงปุ๊บ นางสุวรรณอัปสรซึ่งก็คือพระนารายณ์แปลงกายลงมาเนี่ยก็เลยแปลงกลับร่างเดิมค่ะเป็นพระนารายณ์ร่างเขียวสี่กร นะคะเหมือนที่เราเห็นตามรูปปั้นต่างๆเนาะ พระนารายณ์ก็ไปเหยียบอกนนทกพร้อมกับเอ่ยวาจาสั่งสอนถึงความผิดในการกระทำของนนทกพอพระนารายณ์สั่งสอนค่ะนนทกก็ไม่ได้ยอมรับแล้วก็ย้อนกลับคืนพระนารายณ์นะด้วยคำพูดที่ว่าดูเอาเถิดตัวมีถึงสี่กร ยังต้องแปลงกายเป็นนางอัปสรมารังแกเราได้หรือแท้จริงคือเกรงกลัวนิ้วเพชรจึงมิกล้าสู้กันซึ่งหน้าก็เป็นการเย้ยหยันบอกว่าตัวเองเป็นพระนารายณ์มีถึงสี่กรนะคะ ยังต้องแกล้งแปลงกายมาไม่ยอมต่อสู้ด้วยการที่เห็นหน้าซึ่งกันและกันนะคะทีนี้พระนารายณ์ได้ยินก็โมโหมากก็เลยสาปนนทกเอาไว้บอกว่าชาตินี้มึงมีแต่สองหัตถ์ลงไปอุบัติเอาชาติใหม่ให้10เสียน10พักเกรียงไกรเหาะเหินเดินอากาศได้ในอัมพรกูจะเป็นมนุษย์แต่สองกรตามไปรานรอนชีวีมึง หมายความว่าพระนารายณ์สาปนนทกว่าให้นนทกตายลงไปเกิดเป็นยักษ์ที่มี10หน้า20มือนะคะมีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้แต่ตัวพระนารายณ์จะลงไปเป็นเพียงแค่มนุษย์ที่มี2มือเท่านั้นเป็นมนุษย์ปกติก็จะต่อกร กับยักษ์ที่ชื่อว่านนทกให้จงได้ นะคะพอสิ้นคำสาปปุ๊บพระนารายณ์ก็ใช้พระแสงตรีตัดเศียรของนนทกจนขาดกระเด็นค่ะ เมื่อสูญสิ้นนนทกนิ้วเพชรในตอนนั้นแล้วนนทกก็กลับชาติมาเกิดตามที่พระนารายณ์ได้สาปเอาไว้เป็นยักษ์ลูกของท้าวลัสเตียนนะคะแห่งเมืองลงกามี10หัว10หน้า20มือแม่ชื่อนางรัชดาพร้อมพี่น้องร่วมอุทธรอีก6ตน ยักษ์ตนนั้นก็คือทศกัณฐ์นั่นเองค่ะ ส่วนพระนารายณ์ก็อวตารลงมาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาในนามที่มีชื่อว่าพระรามมี2มือ2ขาและก็จะตามฆ่าเอาชีวาของทศกัณฐ์ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นกำเนิดของทศกัณฐ์นะคะอันมีที่มาจากนนทก ยักษ์ที่อยู่บนเชิงเขาไกรลาศมีหน้าที่ล้างเท้าให้แต่เทวดาเพียงเท่านั้นเองค่ะ ก็จริงๆแล้วนนทกนะคะไม่ได้ผิดเลยที่ไปขอพรจากพระอิศวรแต่ผิดที่ตนเองนั้นใช้อำนาจในทางที่ผิดในการป้องกันตัวเองหลงไหลในอำนาจสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น นะคะแล้วสิ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะลงเอยด้วยหายนะแม้ว่าตัวเองใกล้ที่จะตายแล้วก็ยังไม่ได้สำนึกผิด นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นข้อคิดเบาๆด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของการที่บางทีเราได้ในสิ่งที่เราต้องการมาแล้วนะคะความมีอำนาจนะคะความ สามารถตัดสินใครได้ก็อย่าไปทำในสิ่งที่มันเกินไปมากกว่านั้น นะคะกิเลสก็เป็นอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกับสังคม ในทางที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเดือดร้อนไปด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ลับลมคมไทยนะคะก็ได้ข้อมูลดีๆนะมาจากเว็บไซต์ของสนุก .com เกี่ยวกับเรื่องของกำเนิดทศกัณฐ์นะคะ เดี๋ยวใน EP ต่อไปนะคะลับลมคมไทยจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะภาษาวรรณคดีวรรณกรรมเรื่องเล่านิทานหลักภาษาใดๆก็แล้วแต่ก็จะมีมาเล่าให้ฟังกันแบบนี้ในระยะเวลาสั้นๆฝากกันเอาไว้ด้วยเอาละค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่กับลับลมคมไทย โดย prd7 podcast ทุกวันอังคารเวลา 18 นาฬิกา คลังภาษาไทยฟังง่ายๆ ได้สาระกับลับลมคมไทย